ครับสวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกๆคนครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำ BTC ครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับ จากทำคลิปมา สาม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ พอหลังจากที่รอนั่งรอดูกราฟเนี่ยไม่ไปอย่างที่คิดเลยครับ กราฟยังคงทรง sideway sideway อยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลานานไป ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะขึ้นไปได้แล้วครับ ในจุดที่ผมรอในจุดสีเหลืองเนาะจากการที่ทำคลิปมาก่อน สอง คลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนมาทำตาม หรือชักจูงในการลงทุนนะครับ ผมแค่มาฝึกเทรดนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ฝึกเทรดในบัญชีทดลองนะครับ จะเป็นบัญชีทดลองที่เปิดอยู่ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ แล้วก็จะเปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหลอตนะครับ โอเค ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะเข้ามาเทรดก็ผมอยากให้ฝึกใช้จากบัญชีทดลองก่อนนะครับ เพื่อให้เรา ทดสอบเครื่องมือของเรา แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเครื่องมือเราดี แล้วก็แค่เข้าสู่ตลาดด้วยความเสี่ยงต่ำๆแล้วก็ความรู้ที่เรามีนะครับ โอเค กลับมาที่ BTC ต่อนะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้ว่าผมจะรอ รอรอ S นะครับ อยู่ในกรอบสีเหลืองตรงนี้เนาะ ราคาก็อยู่แถวๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่ากราฟทรงอย่างนี้ sideway นานเกินไปนะครับ มองอย่างนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า จะรอลงแล้วครับ อ่ะ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนละกัน ตอนนี้ที่ผมมองนะครับ ผมนั่งดูเครื่องมือแล้วเนี่ย ผมก็เลย ลองตีกราฟดอน นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะ รอนะครับ ผมคิดว่า ยังไง BTC ยังเป็น มองลงอยู่นะครับสำหรับผม ผมก็แค่รอ S ครับในจุดที่สวยที่สุดเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็จุดที่ผมรอ S เนี่ย ที่ผมมองเอาไว้ นะครับ โดยประมาณราคาประมาณของผมเนี่ย ผมก็จะมองไว้อยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ โซนตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมจะมารอ S ตรงนี้เนาะ นี่แหละ โซนราคาที่ผมจะรอครับ พอ sideway นานเกินไปแล้วครับ ไม่ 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 ไม่น่าจะขึ้นไปถึงจุด ก่อนที่ผมทำไว้คลิปก่อนหน้านี้หรอกครับ น่าจะมาแค่ประมาณนี้ แต่ที่ผมมองทำไมผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่าตอนเนี้ย time frame สี่ชั่วโมงนะครับ กับ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือมันมาอึนตรงนี้นานไปละ จริงๆอะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องทำให้เห็นแล้วครับ ผมก็เลยมองว่าตอนเนี้ยสิ่งที่กราฟจะทำมีอยู่สองมีอยู่ กรณีอันหลักๆเลย เพราะว่าน่าจะขึ้นไปตรงนี้แหละครับ เนาะ ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็จะลงเลยครับเนี่ย ลงครับ ถามว่าลงมาโซนไหนเนี่ยครับ ผมคิดว่าน่าจะมาแถวนี้แหละครับ เส้นปะสี เขียวตรงนี้ครับ ราคาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะรอไปเปิดออเดอร์เป็น limit เอาไว้นะครับ จะจุดนี้แหละ นะ แล้วผมก็จะตั้ง stop loss อยู่โซนประมาณนี้ ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยแหละครับ อ่ะ บีบให้ต่ำที่สุดแล้วกัน อันนี้เป็นของ BTC ของผมนะครับ ที่ผมจะเตรียมเป็น อ่า trade setup ของผมไว้ ผมมอง S ไว้นะครับ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้นะครับ สำหรับผมเลยให้ ให้ อ่า ภาษีสูงสุดก็คือน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ซึ่งกราฟเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการมาเคลียร์ก่อน ก่อนจะขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะเคลียร์แค่โซนตรงนี้แหละครับ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไป แล้วถึงจะลงนะครับ อันนี้คือจุดที่ผมคิดว่า จะเคลียร์เล็กๆน้อยๆครับ เคลียร์ก่อน เคลียร์ตรงเนี้ย โซนตรงนี้น่าจะเป็นโซน ที่คนเข้ากันเยอะอยู่นะครับ เพราะมันสะสมมานานเนาะ ก็น่าจะต้องเคลียร์ เคลียร์ฝั่ง S ก่อน ไอ้ฝั่ง B ก่อนนะครับ สำหรับผมเนาะ เนี่ยเขาจะเคลียร์ฝั่ง B ตรงนี้ก่อน ใครที่ บี บี เอาไว้ นะครับ B และ stop loss ตรงนี้นะครับ stop loss ตรงนี้นะครับ เนี่ย โซนตรงเนี้ย เส้นใต้เส้นเนี่ย นะครับ อันนี้คือจุดที่เขาอาจจะลงมาเคลียร์ก่อนนะครับ หรือไม่แน่อาจจะมาถึงนี่เลยก็ได้ครับ นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ จุดถึงนี่เลยก็ได้ หรือแค่แถวๆนี้ ก็เคลียร์โซนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จุดดันผลักดันขึ้นไป แล้วไปถึงแถวๆนี้แล้วครับ แถวที่ผมจะรอ S ลงมาเนาะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือ ผมตั้งใจว่าผมทำประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอไปทำ ตั้ง อันนี้ ผมตั้ง limit ขายไว้นะครับ ล่วงหน้าที่ว่าอยู่ในกรอบสีเหลืองเนาะ ตอนนี้ผมคิดว่ามันไปไม่ถึงละ ผมขอเคลียร์ limit ดีก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะมาถึงแค่ โซนเส้นสีเขียว นะครับ ประมาณสีเขียวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขอ S ล่วงหน้าไว้ ร้อยหลอตนะครับ เอาตรงนี้แหละ นี่เลยที่ผมทำไว้สีเขียวของผม อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ปุ๊บ อืม เนี่ยครับ จุดที่ผมคิดว่า มันจะไปถึงแค่ประมาณนี้นะครับ ทางเฟรมชั่วโมงตรงกันไหม อ้าว ปุ๊บ เดี๋ยวนะครับสักครู่ อันนี้ทางเฟรมสามนาที อ๋อ โอเค สามนาที หนึ่งชั่วโมงตรงกันไหม เดี๋ยวบางทีผมไม่ค่อย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้แหละ ถูกละ อ่ะ ตำแหน่งเดียวกันเลย ก็ประมาณราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ขอไปดูแป๊บหนึ่ง ราคาเดียวกันไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เกือบ หนึ่งพัน โอเค ราคาเดียวกัน ประมาณนี้ อ่ะ ผมตั้งเป็นคำสั่งล่วงหน้าไว้นะครับ เป็น S ไว้เนาะ ของผมอันนี้ ก็เปิดไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ ได้กำไรมา เก้าพัน อันนี้ยังไม่เคย เปิดไม้ อะไรมาก่อนนะครับ เพิ่งเปิดประวัติมีแค่นี้เลย ก็จะลองทำดูครับว่าจะได้สะสมจาก หนึ่งแสน ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคอ๋ออันนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมเคยเล่นเกมเคยทำคลิปไว้นะครับ BTC รันนะครับ อันนี้ ตอนนี้ผมก็ทำการถอนละเหลืออีกแปดวัน ไม่รู้ว่า จะเข้ากระเป๋าจริงไหม ได้มา ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ กับการเก็บเหรียญทอนได้อีกประมาณ สี่จุดสามหก เหรียญเก็บไปเรื่อยครับ โอเค ก็ยังไงก็เพื่อนๆลองไปทำดูได้ครับ ลองกลับไปดูคลิปได้นะครับ โอเค กลับมาที่ BTC BTC ผมก็จะรอที่ราคาประมาณนี้แหละครับ เนาะนี่ ราคาที่ผมรอ ของผมนะครับ อ่ะผมจะรออยู่แถวนี้นะครับ เอส แอล ตรงนี้ นะครับ ที พี ผมก็จริงๆ ที พี เอาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับเนี่ย จุดตรงเนี้ยก็สวยแล้ว เนาะเนี่ย ที พี ตรงนี้ก็ โอเคแล้วอ่ะโอเคงั้นผมก็ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บอ่ะนี่ครับ คือมัน มันนานไปอะครับผมเลยมองว่าแค่ตรงนี้ เนาะ โอเคทั้งนี้นะผมไม่ได้เพื่อนทำตามนะครับผมแค่มาวิเคราะห์ในมุมมองของผมเฉยๆนะครับว่าผมจะไปรอราคาไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับเจอเครื่องมือเทรดเดอร์ที่ดีนะครับทำเงินได้แล้วก็มีความสุข กับการใช้ชีวิตนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ